สิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยา Healing Environment ชีวิตของเราทุกคนบนโลกนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น การพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมในการดูแลผู้ป่วย ทั้งทางด้านกายภาพ ความปลอดภัย เครื่องมือ ระบบสาธารณูปโภค การสร้างเสริมสุขภาพและพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ทำให้ผู้มาใช้บริการและบุคลากรผู้ให้บริการรู้สึกดี สบาย ผ่อนคลาย ซึ่งเป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้ถึงความต้องการ ความทุกข์ของผู้ป่วย เป็นปัจจัยสำคัญอันจะนำไปสู่การบำบัดและเยียวยาที่ได้ผลตามมา โรงพยาบาลขุขันธ์บนพื้นที่ เก้าสิบ ไร่ มีความร่มรื่น เขียวขจี ภายใต้การดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีของผู้บริหาร และบุคลากรที่ได้รับมอบหมาย ได้นำองค์ประกอบที่ทำให้เราสามารถสัมผัสได้ ซึ่งรวมเรียกว่าผัสสะห้าประการอันประกอบด้วย การมองเห็น แสง สี ภูมิทัศน์ และงานศิลป์ การได้กลิ่นหอมสะอาด อากาศถ่ายเทสะดวก การได้ยินเสียงจากธรรมชาติ ดนตรีบำบัด และการลดมลพิษทางเสียง การได้รับอาหารที่รสชาติดี มีคุณค่า การรับสัมผัสจากภายนอกที่มีความปลอดภัยบนพื้นผิวที่ลื่นหรือหยาบ อุณหภูมิที่พอเหมาะ และการรับสัมผัสจากภายในที่ให้ความอบอุ่น รู้สึกพึงพอใจและวางใจ ผัสสะทั้งห้าประการนี้เปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่จะสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมเพื่อการเยียวยา อันก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้มาใช้บริการและบุคลากรของโรงพยาบาล เสมือนหนึ่งว่าสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา จากแนวคิดดังกล่าว จึงเป็นที่มาของโครงการสำคัญ เพื่อรองรับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยาของโรงพยาบาลขุขันธ์จำนวน หก โครงการดังต่อไปนี้ โครงการที่หนึ่ง ภายนอกสวย ภายในงดงาม ทุกหน่วยงานร่วมใจ กิจกรรมสำหรับโครงการนี้แบ่งออกไว้สองประการด้วยกันคือ กิจกรรมเสริมพลังที่มีความหลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมห้าสอ อาชีวอนามัย โรงพยาบาล สามดี ประกอบด้วย ดีบรรยากาศ ดีบริการ และดีในการบริหาร และกิจกรรมด้านการรักษาและส่งเสริมสุขภาพ โดยการจัดสัดส่วนสถานที่ให้บริการให้มีความสวยงาม เหมาะสม มีการแยกประเภทผู้รับบริการ และหน่วยบริการไว้อย่างชัดเจน เพื่อลดความแออัด ช่วยให้ผู้มาใช้บริการได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีกิจกรรมเสริมพิเศษอื่นๆ อันประกอบด้วย ดนตรีบำบัด ศิลปะบำบัด กลิ่นบำบัด และสถานที่ที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจของผู้รับบริการและบุคลากรของโรงพยาบาล โครงการที่สอง มอบความรักและห่วงใยในยามเช้า โครงการนี้เน้นกิจกรรมการเยี่ยมชมสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล ที่มีธรรมชาติที่สวยงาม ร่มรื่น อากาศที่บริสุทธิ์ในยามเช้า เป็นการสร้างความรัก ความผูกพันให้เกิดขึ้น ระหว่างบุคลากรของโรงพยาบาล จิตอาสา ผู้รับบริการและญาติ โดยดำเนินการตามลำดับดังต่อไปนี้ จุดที่หนึ่ง ชมสภาพแวดล้อมสวนหย่อมที่สะอาด สวยงาม และมีชีวิตชีวา บริเวณตึกผู้ป่วย ซึ่งเป็นจุดพักผ่อนที่ได้รับความสนใจของผู้ป่วยและญาติ ที่ได้พักพิง คลายความกังวล ช่วยให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย จุดที่สอง ชื่นชมบรรยากาศริมน้ำ ฟังเสียงนกร้อง ชมวิวทิวทัศน์ริมฝั่งน้ำที่สวยงามและร่มรื่น ซึ่งบริเวณนี้เป็นมุมเรียนรู้ด้านการออกกำลังกาย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ขยับกายสบายชีวา กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกที่ดี กระปรี้กระเปร่า สามารถนำไปปฏิบัติต่อเนื่องที่บ้าน เพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพได้เป็นอย่างดี จุดที่สาม เรียนรู้และชื่นชมสวนสมุนไพรเพื่อสุขภาพ บริเวณนี้ผู้ป่วยจะได้รับฟังความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร และสิ่งที่น่าสนใจตามแนวทางแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกอย่างเป็นกันเอง ได้สัมผัสกับบรรยากาศสวนสมุนไพรเพื่อสุขภาพอย่างใกล้ชิด จุดที่สี่ กราบไหว้บูชาศาลพระภูมิและศาลตายาย อันเป็นสถานที่ที่เราชาวโรงพยาบาลขุขันธ์ให้ความเคารพ และสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังได้ชมทิวทัศน์พันไม้ที่สวยงามหลากหลายชนิด และได้สัมผัสกับความร่มรื่น ณ สถานที่แห่งนี้อีกด้วย จุดที่ห้า ชมสวนน้ำที่ชุ่มฉ่ำ มีชีวิตชีวา แวดล้อมไปด้วยพันไม้นานาชนิด หลากสีสวยงาม และแสนร่มรื่น ชวนให้เกิดจินตนาการ สร้างความสุขและจรรโลงใจ แก่ผู้ที่ได้มาสัมผัสยิ่งนัก และจุดที่หก สวดมนต์ไหว้พระขอพร พระอโรคยาไพรีพินาศ พระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลขุขันธ์ ณ ศาลาธรรม ซึ่งเป็นมุมธรรมะประจำใจ ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตร เพื่อธำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิตของชาวพุทธ เป็นที่พึ่งทางใจและเป็นมงคลแก่ชีวิต โครงการที่สาม อาหารปลอดสารพิษเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี Organic Food Good Health โครงการนี้ได้นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรอินทรีย์สู่การปฏิบัติ โดยได้ปรับพื้นที่ว่างเปล่าภายในโรงพยาบาล เพื่อปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่รองรับการปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อนำมาประกอบอาหารให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้รับประทาน โดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากมูลสัตว์ มูลไส้เดือน ที่โรงพยาบาลผลิตขึ้นมาเอง มาใช้บำรุงรักษาเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน อีกทั้งยังได้นำสมุนไพรสารสกัดจากพืช มาใช้แทนยาฆ่าแมลงในการกำจัดศัตรูพืช ช่วยลดความเสี่ยงจากการบริโภคผักที่อาจมีสารเคมีและยาฆ่าแมลงตกค้าง เสี่ยงต่อการเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภค อีกทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อผักจากตลาดหรือแหล่งอื่นๆลงอีกด้วย และที่สำคัญ โครงการนี้ยังได้ขยายผลเชื่อมโยงลงสู่ชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันวิจัยชาวนา ในการดูแลและปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อนำไปบริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายในชุมชนต่อไป โครงการที่สี่ ปรับปรุงและจัดระบบร้านจำหน่ายอาหารในโรงพยาบาล อาหารสะอาดรสชาติอร่อย เป็นความต้องการของผู้บริโภค โรงพยาบาลขุขันธ์ได้เห็นความสำคัญ โดยคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยของร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นที่พึ่งพาของผู้ป่วยและญาติเมื่อมาใช้บริการ รวมทั้งบุคลากรในโรงพยาบาลได้รับความสะดวก เนื่องจากโรงพยาบาลตั้งอยู่ห่างไกลชุมชน ได้รับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีคุณค่า เปี่ยมด้วยคุณภาพ ได้มาตรฐาน Clean Food Good Taste ในราคาที่เป็นธรรม โดยจัดให้มีคณะกรรมการคอยควบคุมกำกับดูแล ให้การจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในโรงอาหารแห่งนี้ เป็นไปตามมาตรฐานการคุ้มครองผู้บริโภค และมาตรฐาน Clean Food Good Taste อย่างต่อเนื่อง โครงการที่ ห้า การบริการด้วยหัวใจ Service Mind ปัจจุบันคำว่าการมีจิตใจในการให้บริการที่ดี หรือ Service Mind ถือเป็นปรัชญาของการให้บริการที่บุคลากรผู้ให้บริการต้องให้ความสำคัญ และถือปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จากเหตุผลดังกล่าว โรงพยาบาลขุขันธ์ได้มีการเตรียมความพร้อมบุคลากรให้มีบุคลิกภาพที่ดี พูดจาดียิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจให้ความช่วยเหลือ แสดงออกถึงความจริงใจ มีความกระตือรือร้นรับผิดชอบ และซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ รวมทั้งการแต่งกายที่ถูกระเบียบ สะอาด เรียบร้อย สวยงาม และเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการดูแลสุขภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ รวมทั้งได้มีการจัดตั้งกลุ่มจิตอาสา ร่วมช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการประจำวัน ส่งผลให้เกิดความพึงพอใจในบริการ สะท้อนความสัมพันธ์ และภาพลักษณ์ที่ดีที่ผู้รับบริการมีต่อโรงพยาบาล โครงการที่ หก สุขภาพดีด้วยการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันโรคและภัยสุขภาพนั้น นอกจากเราๆท่านๆ ต้องเลือกที่จะบริโภคอาหารดีมีคุณค่าทางโภชนาการ สะอาด ปลอดภัยแล้ว การออกกำลังกายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญที่ต้องคำนึงถึง และเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมกับสภาวะสุขภาพของแต่ละคน การพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยาของโรงพยาบาลขุขันธ์ ได้กำหนดให้มีกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้บุคลากรได้ออกกำลังกายที่หลากหลายรูปแบบและมีความต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการดูแลสุขภาพ ได้แก่ จัดให้มีกิจกรรมออกกำลังกายของชมรมต่างๆ อีกทั้งยังส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาภายใน และมีส่วนร่วมในการส่งนักกีฬาประเภทต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขันในชุมชนอีกด้วย ที่สำคัญยังได้จัดให้มีกิจกรรมออกกำลังกายในบางช่วงเวลาระหว่างปฏิบัติงานประจำวัน ช่วยให้บุคลากรได้ละสายตาจากสื่อเทคโนโลยี ได้ลุกขึ้นมา ขยับกาย เคลื่อนไหว ให้เกิดความกระฉับกระเฉง ผ่อนคลายความเมื่อยล้าจากการทำงาน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ป่วยและญาติได้นำไปปฏิบัติ โรงพยาบาลขุขันธ์มีความภาคภูมิใจในโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยาเป็นอย่างยิ่ง นอกจากการให้บริการตามมาตรฐานวิชาชีพ มีจรรยาบรรณและพิทักษ์สิทธิด้านการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วย สร้างความอุ่นใจให้กับญาติผู้ป่วยและครอบครัวแล้ว การจัดการสิ่งแวดล้อมให้มีความสวยงาม สะอาด ปลอดภัย ไร้มลพิษ และมีชีวิตชีวา จึงถือเป็นบทบาทและความรับผิดชอบ ที่พวกเราชาวโรงพยาบาลขุขันธ์ได้ให้ความสำคัญ มุ่งมั่นดำเนินการเพื่อคืนความสุข และเป็นการตอบแทนให้แก่ประชาชนที่ให้ความไว้วางใจมาใช้บริการกับเรา รวมทั้งเพื่อให้บุคลากรของโรงพยาบาลขุขันธ์ทุกคนมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไป ดังคำขวัญของโรงพยาบาลขุขันธ์ที่กล่าวไว้ว่า เพื่อสุขภาพที่ดีทุกชีวีปลอดภัย สร้างเสริมอนามัย เราจริงใจให้บริการ